กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยครับชาวเกม Hero of the Earth ทุกท่านพบกับผม SCD Channel วันนี้ผมจะมาอธิบายสกิลของ HERO Apex นะครับผม ฮีโร่ที่เข้ามาใหม่ใน patch 4.0 นี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับ ที่มีฮีโร่เข้ามาติดต่อกันถึง2 patch นะครับผมก็เป็นที่ทำให้แบบว่า ผู้เล่นอย่างเราก็ทำให้พวกเราก็อดกินข้าวไปหลายมื้อเลยทีเดียวนะครับ ก็รับชมสกิลกันเลยครับผม สกิลหนึ่งครับผม Apex ทำการพุ่งไปข้างหน้านะผมทำ damage รอบตัว damage ที่ทำนั้นจะทำ 0.5 1 1.5 และ 2 เท่าของ damage ของตัวเองนะผม cooldown 10 วินาทีทุกเวลครับผม แล้วก็สามารถทะลุต้นไม้ได้นะครับผม สามารถใช้หนีได้นั่นเอง หรือว่าเขาทำก็ได้นะครับ สกิลที่2ครับผมเมื่อกดใช้แล้วนะผมเวลาตีจะทำการสร้างคลื่นพลังออกไปข้างหน้านะผมทำ damage 70 140 210 และ 280 damage นะครับผม ระยะ 600 กว้าง 200 นะครับผมเมื่อกดใช้เนี่ยจะทำการวิ่งเร็วขึ้น แล้วก็วิ่งทะลุ unit นะครับผม แล้วก็จะไม่สามารถถูก slow ได้นะผม เป็นเวลา 2.5 วินาทีนะครับผม นี่ครับวิ่งเร็วขึ้น นะฮะ สกิลที่3ครับผม เมื่อทำ damage ใส่แก่ศัตรูนะผม จะทำให้ศัตรูนั้นติดพิษนะผม damage ของพิษนะครับ 8 16 24 32 ต่อวินะผม สามารถติดพิษได้ 4 วินาทีนะฮะ แล้วเมื่อกดใช้เนี่ย ก็จะทำการเพิ่มเลือดให้ตัวเองนะผม 4 5 6 7 ต่อ 4 5 6 7% นะผมต่อวินาทีนะฮะ คล้ายๆกับยืนบ่อนั่นเองครับผม สกิล ultimate นะผมเมื่อกดใช้นะผมจะระเบิดพลังเวทออกมานะผม 1,200 นะครับผมระยะของมันนะฮะ แล้วทำการ stun unit ที่ติดพิษอยู่แล้วนะผมเป็นเวลา 1.5 2 2.5 วินาทีนะผม แล้วก็เพิ่มเวลาการติดพิษอีก 5 วินาทีนะผม ส่วนตัวที่ไม่เคยติดพิษมาก่อนฮะ แล้วโดนสกิล ultimate ไป มันก็จะ stun แค่ 0.5 วินะครับผม แล้วถ้าเกิด ยิ่งอยู่ใกล้เนี่ย damage ยิ่งมากนะครับผม ยิ่งอยู่ไกลก็ damage น้อยลงนะครับผม damage เป็น 200 300 400 damage นะครับผม damage ที่แบบโดนเต็ม max นะผมคือ 500 damage ที่โดนน้อยสุดก็คือ 100 นะครับผม โดยสรุปนะครับผมฮีโร่ Apex เป็นฮีโร่ที่ต้องเข้าคลุกวงในนะครับผม ต้องใช้สกิลที่ค่อนข้างใกล้เลยทีเดียว mana ก็ใช้เยอะพอสมควรครับ เพราะว่า mana ที่เลเวล4นั้นใช้แค่ 10 เองครับ ก็เลยต้องออกบอชาลิตมานะครับผม ส่วน late game ก็ต้องออกเป็นชูเทสนะครับผม และออกเป็นฟอนบุสนะฮะ เพื่อการ slow เพื่อฮะ เพราะว่าตัวนี้ จะเน้นแนวตีเป็นหลักครับผม เป็นสายตีนั่นเองครับ ไม่ค่อยสกิลเหมือนอะดรีนาลีนที่ตัวที่มาก่อนนะครับผม ตัวนี้ต้องสายตีครับผม ผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะฮะ ก็ใครสงสัยอะไรนะผมสามารถถามได้ที่คอมเมนต์นะผม ใครมีข้อมูลดีๆหรือต้องการจะสอบถามหรือต้องการติชมอะไรก็ช่างนะฮะ ถามไว้ที่คอมเมนต์นะครับผม ส่วนใครที่ฟังไม่รู้เรื่องนะผมได้ พิมพ์ไว้ที่ description นะผมสามารถไปอ่านได้นะผมถ้าเกิดฟังผมไม่รู้เรื่องนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย